สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมมีแอมป์จิ๋วกับแบตเตอรี่อยู่ชุดหนึ่งนะฮะที่จะประกอบใช้งานลงตู้นะแบตชุดนี้นะฮะแรงดันชาร์จเต็มอยู่ที่ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับนี่นะครับก็คือแรงดันของแบตนะฮะแบตอยู่ที่ สิบสองจุดแปด ถึง สิบสี่จุดหก นะครับซึ่งผมเนี่ยจะนำแบตเนี่ยไป boost นะฮะด้วย Step Up Boost Converter หนึ่งพันสองร้อย วัตต์บอร์ดนี้นะครับเพื่อที่จะจ่ายให้กับแอมป์จิ๋ว ZK-ST ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งการ boost แรงดันขึ้นค่อนข้างจะห่างกับแรงดันที่ใช้งานนะครับจริงๆแล้วก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะแต่ถือว่าเป็นการทดสอบทดลองนะฮะผมอยากจะลองทดสอบดูว่าอ่าแบตแรงดันต่ำนะครับแต่ว่ากระแสของเขาอยู่ที่หกแอมป์อนะฮะซึ่งจะปรับขึ้นเป็นสามสิบโวลต์ตามสเปคของแอมป์จิ๋วนะฮะที่รับได้สูงสุดนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดกระแสและแรงดันดูนะครับแล้วก็ทดสอบใช้งานดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อดังนี้นะฮะหัวข้อที่หนึ่งนะครับผมจะทำการปรับไฟจาก สิบสอง โวลต์นะครับจากแบตเตอรี่นะฮะขึ้นไปเป็น สามสิบ โวลต์แล้วก็วัดกระแสและแรงดันดูนะครับว่าก่อนใช้งานที่จะต่อโหลดหรือว่าต่อแอมป์จิ๋วเนี่ยจะกินกระแส standby อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตัว boost converter นะครับหัวข้อที่สองนะฮะผมจะแนะนำวงจรการต่อใช้งานแอมป์จิ๋วนะครับว่ามีวิธีการต่อใช้งานยังไงนะครับและหัวข้อที่สามนะครับจะทำการทดสอบใช้งานจริงนะครับการใช้งานจริงเนี่ย Step Up แล้วก็ตัวบอร์ดแอมป์จิ๋วเนี่ยจะกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่เปรียบเทียบแรงดันนะฮะระหว่างโมดูลวัดโวลต์จากแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัววัดวัตต์มิเตอร์ของผมนะครับวัดเปรียบเทียบกันนะฮะจะมีความคลาดเคลื่อนไหมนะครับและทดสอบวัดอุณหภูมิในการใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแบตแพ็คก้อนนี้นะฮะจะใช้งานในเบื้องต้นอยู่ที่กี่ชั่วโมงนะครับเริ่มต้นที่หัวข้อที่หนึ่งนะฮะผมจะทำการปรับไฟขึ้นนะครับแล้วก็ดูกระแสนะครับว่ากระแส standby ของตัว boost converter เนี่ยจะกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะขณะปรับไฟขึ้นเป็นสามสิบโวลต์ ต่อแบตนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับโมดูลวัดได้อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับนี่นะฮะ สิบสี่จุดสี่ โวลต์แบตเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะปึ๊บ อ่านี่วัตต์มิเตอร์นะฮะผมวัดได้อยู่ สิบสี่จุดสามเก้า โวลต์นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับโมดูลวัดความจุของแบตนะครับและก็กระแสยังไม่มีนะครับตอนนี้ กระแสยังไม่มีนะครับกระแส standby แรงดัน output จาก Step Up Boost Converter ตอนนี้จะอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะทำการปรับ output ของ Boost Converter นะฮะขึ้นเป็น สามสิบ โวลต์มาดูว่ากระแสจะขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกระแส standby ค่อยๆปรับไฟขึ้นนะฮะ ก็ทำการปรับหมุนอาเกือกม้านะครับ หมุนไปทางขวานะฮะก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับแรงดัน สิบเก้า ยี่สิบ นะครับปรับไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เช็คกระแสไปด้วยนะครับตอนนี้กระแสยังอยู่ที่ศูนย์อยู่นะครับที่โมดูลของผมอ่านค่าได้นะฮะ อ่าค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์แล้วนะครับ ตอนนี้ ค่อยๆปรับแรงดันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ปรับไปจนถึง สามสิบ โวลต์นะครับ ตอนนี้เราก็รู้นะครับว่ากระแส standby จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ก็แรงดัน สามสิบ โวลต์นะครับ จะนำไปใช้งานนะฮะ ไปเข้าแอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็มาดูอีกทีนึงนะครับว่าเวลาเรา ต่อเข้าแอมป์จิ๋วแล้วจะกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นในการใช้งานเนี่ยยังไม่ได้ต่อแอมป์เนี่ยกระแสก็กินไม่เยอะนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์เท่านั้นนะฮะ ต่อไปหัวข้อที่สองแนะนำวงจรการต่อใช้งานแอมป์จิ๋วนะครับ วงจรเริ่มต้นที่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบสี่จุดหก โวลต์ สายดำแดงต่อตรงมาหาแจ็ค DC ชาร์จ จากขั้วบวกของแจ็ค DC ชาร์จต่อมาหา main switch on off สายสีแดงขั้วบวกโมดูลวัดแบตต่อมาหาขา on main switch สายสีดำโมดูลวัดแบตต่อมาหาขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จ ต่อไฟลิงก์บวกสายสีแดงจากขา on main switch มาเข้า input บวกของ Step Up Boost Converter ต่อสายสีดำขั้วลบจากแบตมาเข้าขั้วลบ Step Up Boost Converter Input เป็นไฟจากแบตเตอรี่ สิบสองจุดแปด โวลต์ถึง สิบสี่จุดหก boost ไฟขึ้นเป็น สามสิบ โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK S T ยี่สิบเอ็ด ต่อสายลำโพง sub bass บวกลบมาหาลำโพง หกจุดห้า นิ้วไว้คู่ต่อที่ สอง โอห์ม ต่อสายลำโพง L บวก L ลบต่อตรงมาเข้าลำโพงเสียงกลาง จากคู่บวกลำโพงเสียงกลางต่อคั่นด้วย capa สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์มาเข้าลำโพงเสียงแหลมที่ขั้วบวก คู่ลบเสียงแหลมจ้ำตรงกับลำโพงเสียงกลาง ลำโพงกลางแหลม Channel R ก็ต่อเหมือนกันกับ Channel L ได้เลยครับ ลำโพงเสียงกลางแล้วแต่จะเลือกใช้งานนะฮะตั้งแต่ สาม นิ้วจนถึง สี่จุดห้า นิ้ว และลำโพงเสียงแหลมก็ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง นิ้ว และก็ สี่ นิ้ว ก่อนทดสอบผมจะชาร์จแบตให้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแบตที่ สิบสี่จุดหก นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้จะประมาณที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการต่ออุปกรณ์ตามวงจรที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในส่วนไฟโชว์ของตู้ sub bass ผมนะครับ ผมจะใช้ไฟแยกต่างหากนะครับ นี่นะครับผมใช้แบตมาเลี้ยงต่างหากนะครับ เพราะว่าระหว่างตัวแอมป์จิ๋วแล้วก็ Step Up เนี่ยผมก็จะใช้ตัวแบตแพ็คสิบสอง โวลต์โดยตรงเลยนะฮะ ไม่ได้ต่อไปอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ ไฟก็อยู่ที่ สามสิบ โวลต์นะครับ ก็ระหว่าง ตัววัดโวลต์นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ กระแส standby จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์นะครับ ก็ถือว่าเท่าเดิมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ on สวิตช์ตัวแอมป์จิ๋วนะครับ ตอนนี้ on สวิตช์ตัว Step Up เฉยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมา on สวิตช์แอมป์จิ๋วอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อ่า on สวิตช์แอมป์จิ๋วแล้วนะครับ กระแสก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นิดนึงนะครับ หลังจากที่ถอดอะแดปเตอร์ชาร์จออกไปนะครับ แล้วก็ใช้จากแบตเพียวๆนะครับ ตอนนี้ก็ ไฟก็ยังขีดเต็มอยู่นะครับ ก็คือยังอยู่ที่ อ่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ขีดยังเต็มอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะตัดวิดีโอออกเป็นช่วงๆนะฮะ แต่ว่าเพลงเนี่ยผมจะเปิดต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ขีดหายไป สอง ขีดนะครับ ที่โชว์อยู่ก็คือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะฮะ ก็กินกระแสนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้า แอมป์นะสูงสุดนะฮะ ที่วัดได้นะครับ ประมาณ สาม แอมป์ ห้า แอมป์นะครับ แล้วแต่เพลงนะฮะ และแรงดันก็ยังอยู่ที่ประมาณ สิบสาม โวลต์อยู่นะครับ ทั้งตัวโมดูลวัดวัตต์ก็ยังอยู่ สิบสาม โวลต์นะครับ แล้วก็โมดูลวัดความจุก็ประมาณ สิบสองจุดเก้า สิบสาม โวลต์นะฮะ วิ่งขึ้นวิ่งลงประมาณนี้นะครับ พอเพลงที่ไม่มีเสียงเบสนะฮะ อ่า แบตผมก็เพิ่มขึ้นมานะครับ จาก สิบสาม เนี่ย ขึ้นมาเป็น สิบสามจุดสอง นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าไม่นิ่งนะฮะ อ่า ความจุของแบตเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ก็อยู่ที่เสียงเพลงด้วยนะฮะ ตอนนี้วัดอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้นะฮะ ผ่านไปแล้ว สอง ชั่วโมงนะครับ แบตก็ยังไม่หมดนะฮะ อ่า ที่โชว์อยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า โวลต์นะครับ อ่า เดี๋ยวมาวัดอุณหภูมิดูนะครับ ว่าผ่านไป สอง ชั่วโมงแล้วอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า อุณหภูมิจะเพิ่มมานะฮะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด องศานะครับ ที่สูงสุดที่วัดได้อยู่ตอนนี้นะฮะ สองชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็อุณหภูมิค่อนข้างจะสูงขึ้นมานะครับ แต่ก็ถือว่าไม่แปลกนะฮะ เพราะว่าใช้ลำโพงอยู่ที่ สอง โอห์ม และแรงดันไฟเลี้ยงก็เต็มสเปคเลยนะฮะ ก็คือ สามสิบ โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานจริงอาจจะลดลงมาเหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ก็น่าจะเบาอุณหภูมิลงมาได้หน่อยนะฮะ ครับเสร็จแล้วนะฮะ สำหรับการทดสอบการใช้งานต่อแบตเตอรี่ สิบสี่จุดหก โวลต์นะครับ และก็ หก แอมป์อาวร์นะฮะ ต่อเข้ากับ อ่า Step Up Boost Converter อัพไฟเป็น สามสิบ โวลต์ จ่ายให้กับแอมป์จิ๋ว ZK ST สองหนึ่ง นะฮะ ขับลำโพง sub bass ไว้คู่ อ่า ต่อที่ สอง โอห์มนะครับ เป็น sub หกจุดห้า นิ้วของแพทินัมนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะฮะ ตอนแรกผมคิดว่าอัพไฟสูงขนาดนี้แบตอาจจะหมดเร็วไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แต่ก็ถือว่าได้ สอง ชั่วโมงขึ้น อาจจะมีถึง สาม ชั่วโมงนะครับ สำหรับ อ่า แอมป์ลูกนี้นะฮะ ซึ่งใช้งานก็คือ สิบสี่จุดหก โวลต์ หก แอมป์อาวร์นะฮะ การกินกระแสสูงสุดนะครับ ผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด แอมป์ และอุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้นะฮะ เปิดต่อเนื่องประมาณ สอง ชั่วโมงขึ้น ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะฮะ ก็ถือว่าอุณหภูมิก็ค่อนข้างจะมีความร้อนอยู่นะครับ เพราะว่าเราใช้ลำโพงที่สองโอห์มนะครับ แล้วก็ใช้ไฟที่สูงสุดเลยนะถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้ภาคขยายร้อนมากนะฮะ ก็ใช้ไฟอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบแปด โวลต์ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนนัก DIY นะครับ ไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ